นี่นะ ที่นามว่าแม่ทัพเทวัญ รูปงาม ประดุจดังเทพบุตรที่จุติ
ประพัดนะคะ ค่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
น้องเต๋าด้านนี้ด้วยน้องเต๋าด้านทางออกด้วยเนอะ
นี่ทางนี้
ขอบคุณครับ เอาดวงเก้าเลยมาทางด้านนี้ด้วยมางี้ด้วย กลับขอบคุณนะครับ
รับ
สำหรับคุณป้าแหม่มนะครับ เจ้าของเรือข้ามฟากวัดพลีครับมอบรางวัล นะครับกลับขอบคุณนะครับ
เร็วๆหน่อย ให้คนมีอายุรอนานและมันบาป
อันนี้เคลียร์กันเองนะ
อย่าไปอมคายออกมา เขาอมยิ้มไว้อะ
ไม่ยุ่งอะไรเขาแล้ว
งามนะ ประดุจดังเทพบุตรที่จุติมาเกิด
มาพูดอะไรก็ด่าเลย
กุ้มกิ่ม
เมื่อยามที่มึงได้ยินเสียงระฆังเงินระฆังทอง กูจะบอกให้ มึงเข้าใจผิด เพราะนั่น มันเป็นเสียงเคาะกะลาให้กับหมามาเกิด เพราะคนอย่างมึงไอ้เทวัญ ไอ้ทิ้งหมาเกิด
แรง
บังเอิญ
สร้างความโมโหครับหวังจะเอาชีวิต สุนันทินีครับพระราชธิดาเข้าขวางทางดาบไว้ ตอนนี้พระเอกกำลังพกนางเอกนะครับนี่
ลักษณะนี้ท่าทางจะถูกใจเว้ย หยุดเลย
แต่ว่าจับเอาคมดาบ
แม่นาง เจ้านามใดกัน กล้าขวางทางดาบก็เราขุนทัพเทวัญ ไม่กลัวตายได้ยังไง
เราให้นำสุนัขที่นี้ เป็นพระคณิษฐา ของเจ้าพี่อรยัน
พระคณิษฐา
นี่น่ะเหรอคุณทัพเทวัญ
ดำเหมือนกันเลย
รูปธรรมนามธรรมทำไงได้
น้องแนน
เห็นไหมข้างหน้าเขาบอกว่าสวยอ่ะ
สวยแต่ดำ
ปากดี นี่น่ะเหรอคุณทัพเทวัญ ทำร้ายแม้แต่คนที่ไม่มีทางสู้ ท่าน
อย่าชี้หน้า
เอาแล้ว
ไม่ชอบ
มีเรื่องกันแล้วเว้ย
จะชี้ จะทำไม
นะพูดไม่รู้เรื่อง
มีเรื่องกันอีกแล้ว
บอกว่าไม่ชอบคนชี้หน้า ไม่ชอบ เข้าใจหรือเปล่า
ก็คนจะชี้จะทำไมฮะ เอ้ย
เฮ้ย
ยังไง
มุก
ปล่อยนะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ไอ้ตังหลุดไม่ได้
ยังไงฮะ
นี่เป็นกำไรนะ
ปล่อย
ไม่ปล่อย
กระโปรงจะเปิด
เฮ้ย
บอกว่าอย่าชี้หน้าเลย
อ่ะ
โธ่
ไหนทีตอนร้องเพลงใส่ขึ้นมานี่
เอออ้าววันนั้นเขาใส่ถุงน่อง
ไอ้นี่ก็ช่างสังเกตจังเลย
เออ พอดีวันนั้นเขาใส่ถุงน่องไงวันนี้ถุงน่องขาดเลยไม่ได้ใส่
ปล่อย บอกให้ปล่อยไง คนที่ไม่รู้จักความสูงไม่หมิ่นต่ำอย่างท่าน สักวันหนึ่งเถอะ พี่ต้องตายอย่างไร้ที่ฝัง
เรามาที่นี่เพียงต้องการแค่ได้บรรณาการ
ปล่อยนะ
กลับไปทูลถวายตรงเหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ ถ้าแม่ของเจ้าไม่มาพูดจาดูถูกเหยียดหยามเราเช่นนี้ เรื่องแบบนี้เนี่ย มันคงไม่เกิดขึ้น และทีหลังใครพูดอะไรนะหัดฟังซะบ้าง
กินอะไรมาเนี่ย
บอกไม่ชอบคนชี้หน้า
มาม่า
รู้ไหม
มาม่า
กินส้มตำยังไม่พูดเลย
มาม่าอะไรมะม่วง
ปล่อย
กูรำคาญดาบซะแล้ว
พระเดชะองค์หญิง กระหม่อมฉันมาที่นี่ ก็เพราะว่าต้องการที่ได้บรรณาการกลับไปทูลถวายต่อองค์เหนือหัวจักรพรรดิไตรภพ เพื่อเป็นตัวประกันเมื่อต่อไปแผ่นดินเขมรัฐ จะไม่แข่งข้อต่อรัตนชยาอีก กระหม่อมฉันหวังว่าองค์หญิง คงจะทราบดีนะพี่ค่ะ